สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Trickzyde อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะอธิบายอุปกรณ์ในตัวเกม Serv Global โดยจะพูดถึงว่าอุปกรณ์เนี่ยหาจากไหน ระบบ Rank Up เป็นยังไง อุปกรณ์แต่ละส่วนเนี่ยมีผลต่อ gameplay ขนาดไหน ตัวละครแต่ละหน้าที่เนี่ยควรทำอะไรก่อน ตีบอร์ดยังไงดีรวมไปถึงการใช้ Equipment Gem หรือจะเรียกว่า Equipment 101 ก็ได้ครับ เกมนี้เนี่ยอุปกรณ์จะเป็นสิ่งที่เพิ่มทั้งค่าพลัง และทำให้ตัวละครของเราเก่งได้เห็นผลชัดเจนที่สุดครับ เพราะงั้นหากรู้สึกว่าตัวละครของเราเนี่ยเริ่มสู้ศัตรูไม่ค่อยได้แล้ว ก็ให้นึกถึงอุปกรณ์ก่อนได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีเรื่องของการแพ้ธาตุชนะธาตุด้วยนะ แต่ในคลิปนี้ผมเอาแค่เรื่องอุปกรณ์ก่อนนะ ซึ่งอุปกรณ์เกมนี้เนี่ยจะหาได้ด้วยทั้งหมด 4 วิธีดังนี้คือ 1. ผ่านด่านครั้งแรกเกมก็จะให้มาเลย 2. เก็บบูปินไปครับ 3. ใช้ Equipment Gem ครับ และอย่างสุดท้ายคือใช้กระเป๋าอันนี้ครับ ให้ดู ซึ่งก็คือพวกนี้ โดยกระเป๋าพวกนี้เนี่ยมันจะให้อุปกรณ์ของ rank นั้นๆมาทั้งเซตเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยนานๆทีเกมจะแจกว่าก็จะมาซื้อที่ตรงนี้ก็ได้ ซึ่งผมซื้อไปละ อันนี้คุ้มมากซื้อได้เลย และอย่างสุดท้ายคือซื้อด้วยเงินจริงเอาครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยการผ่านด่านครั้งแรกก็จะให้อุปกรณ์มาครบเซตพอใส่ให้กับตัวละครแต่ละสายของเราได้เลย ซึ่งพอใส่ทั้ง Dealer Tank Support ครับ แน่นอนว่าให้เลือกใส่ดีๆนะ เพราะว่าเมื่อใส่ไปแล้วก็จะถอดออกไม่ได้เลย คือมันจะฝังไว้อยู่ในนี้เลย เราควรจะใส่ให้กับตัวละครแบกของเราครับ แน่นอนแหละว่าอุปกรณ์ที่ได้จากการผ่านด่านครั้งแรกนั้น ไม่พอใส่ให้ทั้งทีมครับ เพราะงั้นเราจะมาที่step ของการฟาร์ม blueprint หาอุปกรณ์ออกมา หรือใช้ Equipment Gem ช่วยอีกทีครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าตัวละครไหนต้องการอุปกรณ์ส่วนไหน และใช้บูปินอะไร ก็ให้กดตรงอุปกรณ์ที่ขาดอยู่ครับ กดเข้าไปได้เลย แล้วก็ทีนี้ก็คือให้ลองกด craft ดูครับ มันก็จะบอกเลยนะครับว่ามันขาดอะไรอยู่ แล้วเราลองกดดูเพื่อดูด่านได้ว่า บูปินตัวเนี้ยมันจะ drop จากด่านไหนบ้าง ในส่วนของวิธีการฟาร์มอุปกรณ์ให้คุ้มที่สุดเนี่ย ผมได้ทำคลิปเป็นอยู่ในส่วนของการแนะนำการใช้พลังงานแล้วนะครับ กดที่ใต้คำอธิบายได้ครับ เดี๋ยวปักหมุดเวลาไว้ให้ครับ ส่วน Equipment Gem หรือ Equipment 101 เราจะเรียกครับ หลังจากนี้เนี่ยผมขอจะเรียกว่าเป็นตำราอุปกรณ์นะ เพราะว่ามันเป็นคำแปลที่ตรงกับต้นฉบับมากกว่า โอเค ถามว่าตัวตำราเนี่ยหายังไง ปัจจุบันก็ได้หลักๆเลยอยู่ที่เดียวก็คือจากร้านค้าครับซึ่งอันนี้ผมกดซื้อไปแล้ว
今日は何をお
แล้วก็อีกร้านหนึ่งคือร้านนี้
今日は何をお見せしましょうか。
จริงๆก็คือซื้อได้ทั้งคู่เลยครับ ก็แรกเลย ซื้อได้ทั้งคู่ครับ ถัดมาที่การ Rank Up ครับ การที่จะ Rank Up ได้เนี่ย เมื่อเพื่อนๆมีอุปกรณ์ rank ปัจจุบันของตัวนั้นครบแล้ว เราก็จะสามารถกดเลือก Rank Up ได้เลย โดยจะเพิ่ม status ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง โดยจะเป็นการกินอุปกรณ์ในส่วนตรงนี้จนหมดเกลี้ยงเลย แล้วขึ้น rank ใหม่ขึ้นมา ซึ่งทีนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าสำหรับ rank 1-6 ของเซิร์ฟ Global เนี่ยสามารถ rank up แบบไม่ต้องคิดอะไรได้เลย เพราะยังไงก็เพิ่ม คือมันจะไม่เหมือนกับกรณีเซิร์ฟเกาหลีครับ คืออันนั้นอะ ถ้า rank up แล้วไม่มีของใส่คือเรื่องใหญ่ครับ แต่ global กดได้เลย ซึ่งผมมีตัวอย่างให้ดูนะว่า ระหว่าง rank 5 ที่ใส่ของจนเต็ม ตีบวกนิดหน่อยกับ rank 6 แต่ตัวโล่งไม่ใส่อะไรเลย จะมี status อย่างไร ซึ่งในรูปคือสลับ status rank ที่ 6 มี status ที่เยอะกว่าเล็กน้อยครับ ซึ่งทีนี้ก็ไม่มั่นใจอีกว่าในอนาคตอะ rank 7 rank 8 พวกเนี้ยจะเป็นอย่างนี้อยู่ไหม แต่เอาเป็นว่า rank 1ถึง rank 6 ในเซิร์ฟ global กดโยสมอกดอัพ rank ไปได้เลยครับ และนอกจากนี้เนี่ยการ rank up เนี่ยก็จะเพิ่ม status รวมทั้ง ID ด้วย ซึ่งสามารถเช็คได้จากตรงนี้นี่ แล้วก็ดูของ rank ถัดๆไปได้ rank 1 2 3 4 5 6 อะไรพวกนี้ได้หมดเลย เพราะงั้นก็ให้มาอัพในส่วนนี้ด้วยนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ใช้งานตัวนั้นก็เหอะแต่ว่ามันเป็น stat แบบ ID รวมก็คือยังไงคุ้มครับ อัพไปได้ แล้วอุปกรณ์แต่ละส่วนเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างล่ะ คือให้ดูไป status ได้เลยนะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันให้อะไรบ้าง ก็จะมีเป็นเลือด พลังโจมตี อัตรา cri damage ต้านทานอัตรา cri ต้านทาน cri damage ป้องกันกายภาพ และป้องกันเวทครับ ซึ่งแน่นอนว่าเลือดกับพลังโจมตีคงไม่ต้องอธิบายอะไร ส่วนพลังป้องกันทั้งกายภาพและเวทของเกมนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกมากๆ เพราะว่าการเล่นทั่วไปเนี่ยมันส่งผลน้อยมากๆครับ คือหลักคำนวณพลังโจมตีและพลังป้องกันของเกมนี้คือ หากพลังโจมตีถึงครึ่งหนึ่งของพลังป้องกันของอีกฝั่งเมื่อไหร่ สมมติว่าศัตรูมีพลังโจมตี 1,250 หน่วย และเพื่อนๆมีพลังป้องกัน 2,500 หน่วย ค่าลด damage ที่ได้จากพลังป้องกันเนี่ยก็จะตกฮวบจนใกล้เคียงกับคำว่าศูนย์เลย ซึ่งทีนี้ถ้าเอาเซิร์ฟเกาหลีนะปัจจุบันที่ปรับมาแล้วเนี่ย คือมันก็จะไม่ถึงขั้นตกฮวบจนถึงขนาดนั้นหรอก แต่ว่า ประสิทธิภาพเนี่ยก็ยังถือว่ามันน้อยอยู่ คือถ้าสมมติว่า global เนี่ยยัง มากลับมาใช้วิธีคิดแบบเดียวกับเกาหลีปัจจุบันเลยก็ยังถือว่าไม่ค่อยเห็นผลนะ เพราะว่าการเล่นจริงเนี่ย ศัตรูมีพลังโจมตีเกินครึ่งหนึ่งของพลังป้องกันเราแน่ๆ เพราะงั้นสู้เมินพลังป้องกันไปก่อนตอนนี้เลย แล้วไปเอาอย่างอื่นแทนจะดีกว่าครับ ส่วนค่าต้านทานอัตราคริตรงนี้ ก็จะคล้ายๆกับพลังป้องกัน เพราะงั้นช่างมันไปก่อนเลย เพราะว่า ทำให้ status เล่นนี้กลับมาเล่นจริงได้เนี่ยมันยากมากๆ เอาจริงๆถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะมองว่าถ้างั้นเราเอาค่าต้านทานอัตราคริไปลองเฉลี่ยโดนโจมตีสัก100 ครั้ง ระหว่างไม่มีค่าต้านทานคริก็จะโดนคริ100 ครั้ง กับมีค่าต้านทานคริ ก็จะโดนคริสัก80 ครั้ง โดนคริน้อยลง10 ครั้งก็ยังดี นั่นก็อาจจะใช่ครับ แต่ปัญหาของเกมนี้คือถ้าได้ลองเล่นเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะสังเกตแล้วว่า เวลาที่เราลุยฝืนด่านเนี่ยมอนมันตีแรงกันขนาดไหน คือไม่ต้องรอให้มันตีถึง10 ทีแล้วครับแค่5 ทีก็ร่วงได้แล้วครับ เพราะงั้นเนี่ย หากจะต้องเลือกระหว่างทำค่าต้านทาน อัตราคริ กับเลือดหรือต้านทาน cri damage เนี่ยไปทำ2อย่างหลังเนี่ยจะเห็นผลกว่าครับ พูดถึงต้านทาน cri damage ก็ต่อมาเลย อันนี้หลักคำนวณก็จะคล้ายๆกับป้องกันเลย แต่ว่าเป็นไปได้กับการเล่นจริงมากกว่า เพราะว่ามอนเนดาเนี่ยมีค่า cri damage ไม่เยอะมาก และการเล่น PVP เนี่ยคนคงเล่นเป็นพลังโจมตีและเลือดก่อน เลยทำให้เป็น status ที่ช่วยในด้านการเอาตัวรอดได้ดีรองลงมาจากค่า HP หรือค่าเลือดครับ เพราะงั้นสำคัญอยู่นะสำคัญรองลงมาจากค่าเลือดเลย แล้วก็ผมยกอัตรา cri และ cri damage เป็นอย่างสุดท้าย เพราะว่าน่าจะเห็นภาพได้มากขึ้นจากค่าพลังป้องกัน อัตรา cri เนี่ยให้อัพได้เลย คือถ้าเป็นตัว dealer เนี่ยก็ให้อัพจนกว่าจะไม่เห็นการโจมตีแบบไม่ cri แล้วครับ ส่วน cri damage ก็เต็มที่ได้ครับสำคัญน้อยกว่าพลังโจมตี แต่ก็ใช่ว่าจะไม่สำคัญนะ ทีนี้แล้วตัวละครแต่ละ role เนี่ยและแต่ละหน้าที่เนี่ยควรใส่อะไรให้ก่อนตีบวกอะไรดี อันนี้ง่ายครับ คือถ้าเกิดได้สรุปจากเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะแบ่งเป็นตามนี้นะครับ หากเป็น dealer เนี่ยก็ให้ไปอัพอุปกรณ์พลังโจมตีก่อน อัตรา cri และ cri damage ได้เต็มที่เลย ส่วนถ้าเป็น tank อัพอุปกรณ์ที่เป็นเลือดและต้านทาน cri damage ส่วนถ้าเป็น support หรือว่าถ้าเป็นตัว heal ก็ได้ เอาแค่พลังโจมตีพอครับ และที่เหลืออัพตามหน้างานเอา คืออย่างเช่นว่า ถ้ารู้สึกว่า dealer กับ support ต้องการความถึกเพิ่มอีก ก็ให้อัพเลือดและต้านทาน cri damage ได้ครับ ส่วนแท้งเนี่ย ถ้าเป็นแท้งที่มี damage อย่างโคอี้ก็ให้อัพพลังโจมตีอัตรา cri damage cri ได้ครับ ป้องกันเนี่ยจะเป็นอย่างสุดท้ายที่เราจะทำนะ แล้วก็การตีบวกเนี่ยจะใช้เป็นหินตีบวกหรืออุปกรณ์แล้วค่อยบวกด้วยทองครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าถ้าเลือกได้เนี่ยก็ให้เลือกเป็นหินตีบวกก่อนครับ แต่ว่าถ้ามีแล้วมันไม่พอแล้วเราอยากจะรีบล่ะ เราก็สามารถใช้ blueprint tier สูงๆได้ เห็นไหมว่าราคาตัวมูลค่ามันที่จะได้เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตามแรงของมัน ซึ่งถามว่าแนะนำไหม ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ซะทีเดียว คือไอ้ blueprint ขั้นสูงเนี่ยเราฟาร์มใหม่ได้เรื่อยๆ และมันฟาร์มได้ไม่ยากจนเกินไป มูลค่าเองก็ไม่ได้แย่ ใช้เท่าที่จำเป็นครับ ซึ่ง status ที่จะได้เนี่ยมันจะไม่เท่าของเกาหลีนะ เพราะว่า stat ตั้งต้นของอุปกรณ์เนี่ยมันให้เยอะกว่าอยู่แล้ว แน่นอนว่าทองที่ใช้เนี่ยมันก็ไม่เท่าของเกาหลีเช่นกัน ซึ่งการตีบวกของอุปกรณ์เนี่ยจะหายไปเลยเมื่อขึ้นขั้นใหม่ อย่างผมเนี่ยก็จะกดให้ดูเลยก็ได้ อย่างผมตะแกะมีบวก5อยู่เนาะ โดยมันจะคืนเป็นหินตีบวก 50% ของ EXP ของอุปกรณ์ที่ตีบวกไป แต่มันจะไม่คืนทองให้เลยแม้แต่น้อย แม้ว่าการตีบวกของเซิร์ฟนี้จะไม่แพงเท่าของเกาหลี แต่ทองคือทองครับ จะให้ตีบวกเมื่อจำเป็นครับ ต่อมาที่ตำราอุปกรณ์ แป๊บนึงนะ ต่อมาที่ตำราอุปกรณ์ครับ โดยตำราอุปกรณ์เนี่ยคือสิ่งทดแทนบูปิน โดยมันจะแพงเรื่อยๆ แพงขึ้นเรื่อยๆ ตาม rank ที่เราจะใช้ตำรามาแลก ซึ่งมันจะแพงแบบก้าวกระโดดเลยนะ แต่ไม่ต้องแปลกใจหรอกเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเห็นผลจริง โดยหลักการใช้มันก็ง่ายๆครับ คือเอาตำราอุปกรณ์เนี่ยไปใช้กับตัวแบกของคุณ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยต้องเป็นตัวแบกที่อัพของแล้วเห็นผลจริงๆ ไม่ใช่ defense หรืออะไรพวกนี้นะ ก็สามารถอัพได้แล้วก็เราก็จะลุยด่านได้อีกสักพักหนึ่งเลย 2. เอาตำราอุปกรณ์ไปไล่รับอัพ rank ตัวละครที่มี rank ต่ำที่สุดก่อน และเป็น status ที่ดูดีต่อ ID ของคุณ ให้ค่อยๆไล่อัพ rank ขึ้นมา เพราะช่วงแรกๆเนี่ยถือว่าถูกเลย ใช้ตำราอุปกรณ์ในจุดนี้เนี่ยดีกว่าไปนั่งหาบูปินของตัว rank ต่ำๆครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำอุปกรณ์ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆทุกคนที่รับชมจนจบ เอาไว้คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรอีกก็รอติดตามได้เลยนะ ช่วงนี้ผมก็ทำ global ไปเรื่อยๆแบบเรื่อยๆเลย ก็สนใจคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไง หรือต้องการคอม หรือต้องการแนะนำอะไรก็บอกไว้ได้ที่ใต้คลิปครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ